ปาปาภานะคะค่ะวันนี้เราจะมาทำสกุชชี่ paint นะคะเป็นของร้านเซย่าช็อปนะคะน้องๆถามกันมาเยอะมากว่าพี่พาซื้อที่ไหนอะไรนั้นตอนแรกนะเซย่าจะขายแค่สกุชชี่อันนี้อย่างเดียวตอนนี้เขาจัดเป็นชุดแล้วนะมีผลไม้ด้วยด้านในเห็นปะก็คือเป็นของจิ๋วนั่นเองแต่ว่าไม่มีวิปครีมให้ต้องมีอุปกรณ์เสริมก็คือเราจะต้องมีวิปครีมเพิ่มเติมเพื่อที่จะมาบีบแล้วติดอันนี้ถึงจะสวยนะถ้าแค่ราดซอสอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ยังไงเดี๋ยวพี่พาจะมาเพิ่มเติมให้ดูถ้ายังไงเรามาเริ่มทำกันเลย
Do you know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man? Do you know the Muffin Man who lives
นี่นะคะในเซตนะคะจะให้สกุชชี่มา2ชิ้นนะคะซึ่งนุ่ม slow มากพี่พาชอบมาตั้งแต่แรกแล้วนะคะเพราะว่าเคยทำไปแล้วรอบหนึ่งนะชอบมากอันนี้ slow มาก <laughs> นุ่ม slow มากพี่พาชอบนะคะสุดๆเลยนะคะแล้วนี่นะคะมีของจิ๋วที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาเลยค่ะเป็นกล้วยเลยนะคะแล้วก็อันนี้เป็นส้มเลยค่ะเป็นลูกเลยนะอันนี้เป็นสับปะรดอันนี้เป็นสตรอเบอรี่ เป็นแตงโมนะคะแล้วก็อันนี้เป็นแอปเปิลนะคะแล้วก็อันนี้เป็นเหมือนเค้กเนาะเค้กราดวิปครีมชอบมากเลยนะคะของจิ๋วไม่เหมือนใครเลยว้าย <laughs> ร่วงไปแล้ว นี่นะคะของจิ๋วแล้วก็มีซอสให้นะคะมีซอสสีน้ำตาลช็อกโกแลตนะคะสีชมพูและสีฟ้านะคะมีกากเพชรให้ทั้งหมด4อันเลยนะคะเป็นกากเพชรใหญ่ด้วยนะคะไม่ใช่เล็กเนาะโอเควันนี้เราจะมาทำสีชมพูกับสีช็อกโกแลตกันค่ะทาลงไปที่อันนี้ทั้งหมดก่อนเลยนะคะ
Do you know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man? Do you know the Muffin Man who lives on Drury Lane?
Yes, we know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man. Yes, we know the Muffin Man who lives on Drury Lane.
Do you know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man? Do you know the Muffin Man who lives on
เย้ในที่สุดสกุชชี่ของเราก็แห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วลองบีบให้ดูสักหน่อยหนึ่งนะดูมีการแตกลายงากันเล็กน้อยนะคะ น่ารักน่ารักจริงๆนะคะชอบสีช็อกโกแลตสุดพี่พาน่ะแล้ว slow มากด้วยดูดิ สโลว์สุดๆเลยนะคะมีแบบโดนนู้นนี้นั้นบ้างนะกว่าจะแห้งเนาะก็เพราะว่าลงสีสองด้านนะคะเดี๋ยวเราจะต้องมีวิปครีมเพิ่มเติมนะคะอันนี้เป็นวิปครีมที่แถมมาจากชุดเค้กของพี่พายังเหลืออยู่นะเดี๋ยวพี่พาจะเอามาเนาะเดี๋ยวเราจะมีการบีบอะไรลงไปด้วยหรือว่าโรยกากเพชรเดี๋ยวพี่พาคิดก่อน อันนี้ต้องเป็นเหลืองๆกล้วยๆเนาะ มันจะได้แหลมๆนึกออกไหม อันนี้ก็เป็นพวกสีชมพูไปแล้วกัน ดีไหมเขามีมาให้เท่าไหร่แล้วก็ น่าจะติดหมดนะ <laughs> โอเคเรามาไล่วิปครีมกันก่อนนะคะบิดแน่นๆนะคะ โอเคมาแล้วนะคะวิปครีมมาแล้วพี่พาจะทำเป็นประมาณสัก2ชั้นไม่ยากไม่ยากทำอย่างนี้เลยนะเห็นปะแล้วก็ติดกล้วยลงไป แบบนี้ ไม่ยากเลยอุ้ยสวยเลยอะเจ๊พาจริงเหรอ ดูดิ อุ้ยสวยเลยอะ นี่เห็นปะ มันดูมีอะไรอะ อันนี้อันสุดท้าย แต่ก็อยากเป็นแตงโมจังเลยอะเอ้า ไม่ได้ตั้งใจแล้วนะ โอเค ได้อยู่ดูสิแล้วเดี๋ยวเรามาโรยซอสอีกทีนะอันต่อไปค่ะ โอ้ อันนี้สีอ่อนๆนะคะควรจะตัดด้วยสับปะรดก่อนเลย3อันพอนะคะเจ๊พาไม่เยอะไปมากกว่านั้นค่ะ นี่อันนี้เป็นแอปเปิล โอ้โอวิปครีมหมดใครรับผิดชอบคะเจ๊ ดูสิ นี่เราติดอันนี้เลย แซมอันนี้นิดนึง <laughs> ไหนบอกว่าติดไม่หมดไงเฮ้ยน่ารักน่ารักเลยเดี๋ยวเราต้องไปหากระดาษ A4 มาลองนะแป๊บนึง อันแรกนะคะเราจะโรยด้วยสีฟ้าค่ะเราบีบสีฟ้าลงไปแบบให้เขาไม่เห็นออกเลย ออกปะ เออไม่ออกเจ๊พา ไม่จริง รูตันนิดนึงแป๊บนึงนะ อ๋อได้แล้ว <laughs> มีรูตันนะเจ๊พาโอเคบีบไปเลยนะคะ พี่พาบีบแบบนี้ดีกว่าแบบนี้ดีกว่าเอ้ยน่ากิน โอเคนี่แบบนี้นะแล้วก็โรยกากเพชรสีเหลือง เอาให้มันมุ้งมิ้งไปเลย สีเหลืองโรยไปเลยนะคะ โอ้โห เหมือนเลย โอ้โห ไม่ซูมเจ๊พาโอเค นี่ได้แล้วหนึ่งอันนะคะ เรารอให้เขาแห้งเนาะห้ามไปขยับเขานะไว้งี้เลยโอเคต่อไป ยืมมาของเจ๊กิฟมาลองแล้วกันนะ <laughs> หากระดาษ A4 ไม่เจออันนี้เราจะโรยเป็นสี จริงๆอยากได้สีขาวจังสีชมพูแหละโอเคโรยเป็นสีชมพูนะคะโรยเป็นอีกด้านหนึ่งเนาะ อ้าว ไม่มาละเจ๊พาไม่มาล่ะ แบบนี้ โอเคน่ากินมาก โรยแบบมั่วๆไปอย่างนี้เลยนะไม่ต้องซีเรียส แบบนี้แหละ DIY เราก็จะโรยกากเพชรสีอะไรเดียสีขาวก็จะ drop ไปเนาะสีฟ้าสีชมพูแหละโอเค โรยกากเพชรสีชมพูโรยเลย โอเคเราจะเน้นตรงวิปครีมหน่อยนะคะอันนี้ น่ารักมากค่ะ ติดบ้างไม่ติดบ้างไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราเคาะๆออกเนาะ เขาให้มาเยอะไงเดี๋ยวค่อยเก็บหุยสวยมากสีตอนนี้พุ่งสุดๆเจ๊พาเราต้องรอให้แห้ง 6-12 ชั่วโมงนะรอเลยนะคะเจ๊พาก็ใช้เวลาอัดคลิปเป็น 2-3 วันนะคะ DIY เนาะโอเคเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันค่ะโอเคเรียบร้อยแล้วนะคะสกุชชี่ของเราเป็นสกุชชี่ paint นะคะน่ารักสุดๆเลยเป็นเค้กนะดูดีน่ารักเนาะเดี๋ยวเราจะมาลองบีบให้ดูนะคะ นี่ซูมไหมโอเค สีน้ำตาลนี่ slow มาก slow สุดๆไปเลยนะคะดูสิ อ๋อดูดิ นี่ข้างหลัง slow คือมันเป็นรอยย่นหมดเลยเนาะมาอันนี้เนี่ยสีชมพู มีกล้วยมีสับปะรดอันนี้น่ะพอทาออกมาแล้วเป็นสีฟ้าอย่างนี้เฉยเลย คือเหมือนสีมันเปลี่ยนอะเวลาทาแล้วเปลี่ยนเพี้ยนได้ด้วยอะไม่รู้มาก่อนเลยนะคะเนี่ย เรียบร้อยแล้วนะคะน้องๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe เขาด้วยนะถ้าไงคลิปนี้ฟ้าพาไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
Do you know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man? Do you know the Muffin Man who lives on Drury Lane?
Yes, we know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man. Yes, we know the Muffin Man who lives on Drury Lane.
Do you know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man? Do you know the Muffin Man who lives on Drury Lane?
Yes, we know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man. Yes, we know the Muffin Man who lives on Drury Lane.